พอบอกปุ๊บนี่ครับต้นแรกเลย โอ้โหเข้ามาก็เจอเลยครับนี่ เดี๋ยวต้องเดินหารูครับไม่รู้ว่ารูอยู่ตรงไหน แต่เดี๋ยว แต่ทางมันก็เริ่มอ่ะแสดงว่ามีตัวครับนี่ นี่ครับรอยกัด นี่รอยกัดนี่ โอ้น้ำหวานครับตรงนี้ ดู น้ำหวานดีด้วยตัวอ่อนดีด้วย ไปหลังนี้ อ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับ เอ้วันนี้ นี่เอา โถมาแล้วไว้ใส่น้ำผึ้งครับวันนี้มาหาดูมิ้นครับมาหาดู รูหนูในดงปาล์มนี่เลยครับ ว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะไปดักหนูครับ นี่มาหาเดินดูหนูแล้วก็มาดูเพื่อเจอมิ้น อ่ะ พอบอกปุ๊บนี่ครับต้นแรกเลย โอ้โหเข้ามาก็เจอเลยครับนี่ นี่ครับ รังสวยๆเลยครับ ใส่ต้องฟันกิ่งปาล์มกิ่งนั้นลงมาครับ อ๋อเข้ามาก็เจอเลยครับยังไม่ทันไรเลย โอ้ อ่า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 นี่ครับผม รังสวยๆครับรังนี้ งามเลยครับ อ่า เดี๋ยวหาทำครบกันครับ เดี๋ยวดูครับว่ามีหัวน้ำหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีเลยครับ นะครับ แห้งแกรก เอามีมีมีครับมีมีอยู่หน่อยนึง นี่เอาลงมา นี่ครับแป๊บนึง นี่โอ้ นี่ นี่ครับมีหัวน้ำอยู่ครับ นิดหนึ่ง เดี๋ยว ไม่ได้เอามาขาตั้งกล้องมาครับ นี่ เอาแค่นี้พอครับ นี่ครับ เดี๋ยวหลังปล่อยให้เขา ถอดตัวแล้วให้เขา ไปสร้างที่อื่นครับ นี่ใส่โถไว้ เดี๋ยวเอาตัวออกให้หมดก่อน นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งลัง ไป นี่ครับ นี่เบาะแสครับหนู แสดงรอยกัดอยู่ครับแสดงว่ายังมีตัวอยู่ครับนี่ นะครับ รอยกัดหน้ารู น่าจะมีหลายตัวครับคอกนี้ นี่ครับรูไม่ไหม้เลย โอเคครับแสดงว่าโคกนี้ยังอยู่ นี่ ดูเลื่อมๆเอา แคปมาดักกรงมาดักครับนี่ตรงนี้ อ๋อเนี่ยมันจะมีข้างในตรงนี้อีกจุดนึงครับที่รอบที่แล้วที่มาตีผึ้งแล้ว เจอรอยหมาคุยครับนั่นแหละเดี๋ยวลองไปดูครับว่ามันอยู่หรือเปล่า ไปเดินหามินไปเรื่อยนะครับไป นี่ครับนี่อีกนี่อันนี้อีกคอกหนึ่งครับนี่ดูทาง เลื่อมเลยครับนี่ นี่ครับรูอยู่นู่น รูอยู่ตรงนี้ครับในในคุ้มตรงนี้เป็น มันจะอยู่ตามโคนต้นปาล์มครับตอนนี้โคนปาล์มนี้โคนตายแล้วครับตัวกอนี้ ดู รูหนูเยอะครับทางหนูเลื่อมเลยนี่ก็รูครับนี่ เนี่ยอยู่แน่นอนครับตรงนี้ทางเลื่อมๆนี้ มีรอยกัดกิ่งไม้อยู่ครับ ไป เจอมาสามสี่คอกแล้วครับ นี่ดูทางมันเลื่อมหมดเลย ครับเดินหาดูอีกครับต้องใส่กรงกับไอ้แคปดักหนูนี่คงจะดักไม่พอแล้วครับ <laughs> เยอะเหลือเกิน ไป นะครับ อันนี้คืออะไร กิ่งมันน่าจะหักร่วงลงมาหรือเปล่าครับ เดี๋ <laughs> ยวลองดูครับลองเอาควันเข้าดูเพราะเหมือนกิ่งมันจะหักร่วงลงมา ดูให้ชัดๆเหมือนกิ่งมันจะหักร่วงลงมานะครับ หรือว่าผึ้งมาเกาะเดี๋ยวลองเอาควันลมดูครับ ลมก็แรงแรง กิ่งร่วงมาจริงด้วยครับ โอ้ยบังกล้อง อือฮึ ฮึ มาล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วอ้าว โธ่ อือฮึ เหมือนมัน เหมือนมันรังมันฉีกลงมาเลยครับ โอ้ รอยพวกตีไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับน้ำหวาน รัง เหมือนจะเป็นรอยพวกตีไว้ครับ แล้วปาดเอาน้ำหวานไป นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอารังไว้เลยนะครับรังนี้ขอ ไปละ ขอครับรังนี้ ไม่แนะนำให้ใช้มือนะครับ รังมันร่วงมาจากไหน มันมันน่าจะหลุดมาจากข้างบนครับ อ่า อ่าน้ำหวานสีเข้ม นี่ อย่างอ่ะเดี๋ยวรังไปคืนครับก็ได้ครับดูเหมือนรังแก่ๆครับ ไป อยู่ข้างบนนู้นนะครับอยู่กิ่งเนี่ยครับ ปีนเอาได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูครับ โอ้นี่ก็อารยธรรมเก่าครับนี่ ดู ดูมัน พร้อมครับ ปีนเอาได้หรือเปล่าเถอะ โอ้โห เยอะจังละ โอ้น้ำหวานครับอันนี้ ดู น้ำหวานดีด้วยตัวอ่อนดีด้วย ไปหลังนี้ ขอแล้วกัน ขอแล้วกันหลังนี้ไปครับ นี่ครับเจอร่องรอย นี่ นู่นครับ รอยเลื่อมๆข้างในนู้น แต่ต้องเช็คให้แน่ใจครับว่ามีตัวหรือเปล่าครับ ถ้ามีตัวมันจะต้องมีรอยกัดไม้ครับ อ๋อชัวร์ครับอย่างนี้ นี่ รูอย่างนี้ครับชัวร์ครับ นี่รูอย่างนี้ครับชัวร์ครับนี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับนู่นนู่นรอยกัดไม้อ่ะชัวร์ครับตรงนั้น ตรงนั้นรอยกัดไม้กองอยู่ครับ อ่ะนี่อีกหมู่บ้านหนึ่ง อ่า ไป อ่า อ่าครับ คลิปนี้ก็นี่ ได้ผึ้งสองรังสองรังครึ่งเนาะอีก อีกรังหนึ่งเป็นรังที่แบบเขาตีไว้ครับแล้วก็ไปวางไว้มั้ง น่าจะใช่ครับ ไป แล้วก็ มาวันนี้มาดูหนูครับมาดูรูหนูครับ มาดูในดงนี่มัน กะไว้แล้วว่าต้องเจอมิ้นครับก็เลยเอาปลูกมาก็มาตีเลย ไปก็เจอไว้ หลายหมู่บ้านเหมือนกันครับหนู <laughs> ไม่ได้เรียกเป็นข้อครับเรียกเป็นหมู่บ้านเลยครับเพราะว่า มันเยอะเหลือเกินครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูครับรอดูคลิปหน้าครับคลิปหน้ามาดักครับโอเคครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ